สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า HOTEL UPDATE Doors but kinda bad
โรงแรมปรับปรุงประตูแต่ค่อนข้างแย่
อันนี้ก็เป็นเกมประตูค่อนข้างแย่นะครับ ไม่รู้ว่าจะแย่สักแค่ไหนนะ เออ แต่ว่าตอนนี้เขามีอัปเดตก็เลยจะมาลองเล่นนะ ซึ่งมันมี door เวอร์ชันนี้เยอะมากๆ ผมก็ไม่รู้ว่าผมเคยเล่นไปหรือยัง แต่เอาเป็นว่าจัดทำโดย จี จี Frozen โอ้มาแล้วและแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Doors but kinda bad ประตูแต่ค่อนข้างแย่ นี่คือล็อบบี้ของเขา เป็นล็อบบี้ที่ดูเรียบง่ายจัดๆโอ้ย มีเจ้าสมายด้วย เออว่ะมันกูไม่เคยเล่นเลย โอเค ไหนลองเข้าไปเล่นดูซิ โอ้ว้าวเรามาแล้วคุณผู้ชมเอ้ย key กุญแจ เอามาไอ้น้อง อันนี้กดได้เหมือนเดิม ไม่น่ามีวันพังหรอก อ่ะ เปิดประตูไป เออเขามีบอกด้วย เออ ออกจะน่ารักมุ้งมิ้งนะมันเฮียอะไรวะนั่น โอ้โห นี่คืออุปสรรคที่กูต้องเจอใช่ไหมอืม เกก็เปิดได้วายตีมอตี้ <laughs> เสียงเอฟเฟกต์ค่อนข้างมีไม่เยอะ แต่ก็โอเค ใช่ไหมแจ็ค น่ากลัวมาก <laughs> เอาเป็นว่าเกมนี้เนี่ย ก็ยังดีที่ไม่เอาเพลงลิขสิทธิ์มั่วๆมาติด แล้วเราก็มาถึงประตูที่สิบ มีร้อยประตูชัวร์หรือเปล่า ใช่ละ แต่ค่อนข้างที่จะยาวหน่อยปึ๊บอืมมันก็ยังมีของให้กูนี้เนาะ เอาละซีกมันจะเป็นยังไงก็ ตามโคตมุตมิ มีอะไรเนี่ย ปืนกล มีปืนกลด้วย มึงจะขายอย่างงี้ไม่ได้ what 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 the เฮ้ย น่ารักจังเลยนี่เหรอ โอ้โห อันนี้ว่าใกล้ๆเกินปุยหมุย <laughs> น่ารักอ่ะ เออ เปิดประตูไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้เสียวตูดไหมงี้ ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยเท่าไหร่ แล้วเดินผิดก้าวน่าจะอุแน่นอนเลยนะ พี่น้องเอ่ย อืม easy easy กระโดด เรียบร้อย มันไปแล้วเรียบร้อย เอาละมันก็ค่อนข้างถือว่าง่าย เฮ้ย มีห้องใต้ดินด้วยว่ะ เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย ห้องใต้ดินไม่น่ามีอะไรซับซ้อนนะมันตัวเฮียอะไรวะนั่น <gasps> What the fuck What the hell <laughs> มันมี Easter egg ด้วยเหรอวะเนี่ย นี่ไง โยก เรียบร้อย เดินทางต่อ บัดทีนี้เรา เอ้ย map เขาทำค่อนข้างที่จะโคตรจะ basic และ Basic Danger Zone High Risk Area โอโซนอันตรายอย่างนั้นเราต้องมีดาบใช่ไหมกูซื้อได้ไหมเนี่ย กูไม่มีตังค์เติมด้วยว่ะโอ้ย what the fuck โอ้เสียงแม่งดังมากสามหลักคือสี่ what อะไรวะแล้วเพื่อนมาติดอยู่ห้องนี้เต็มเลยแล้วมี dog
What the dog doing? What the dog doing? What the dog doing?
What the fuck doing รหัสหลักที่หนึ่งอ๋อโอเคตามเลขสามคือสี่ สามคือสี่หนึ่งคือสามสองคือหกอะไรเป็นสามหกสามหกสี่แปด เรียบร้อยเพื่อนขอบใจมาก โอ้ยมันมีเสียงอย่าบอกนะว่าเราต้องหารีเวอร์นี่ไงเจอแล้วเปิด อ่าโอเคเสียงดับไปละไหนเราเปิดไปสิ โอ้โห บ๊อบ อืมก็ยังเป็นบ๊อบนี่คือเอลกอบบินแล้วเนี่ยโอ้ยดูซิว่าบ๊อบผู้มาเยือนอะไรไอคนสร้างอันนี้มันคนสร้างครับคุณผู้ชมมันไม่ใช่อะไรหรอกแล้วนี่คืออะไรหยิบขึ้น เฮ้ยได้ของว่ะแบบมันต้องเสียตังค์ไปเลยอย่างงี้มันไม่ใช่ห้องที่ห้าสิบหกสิบมันคือห้องยี่สิบชัดๆหมายถึงเขียนงงงอันนี้อะไร อ๋อเป็นห้องเปล่าๆมันจะมีดุ๊กก็เปล่าวะไอหลอกลวง <laughs> ไอหลอกลวง วะอะไร อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูกดมันแล้วมันจะหายไปไหมเนี่ยนั่นไงกุญแจ ไปครับเปิด เรียบร้อย กูมีกูมีสิ่งนี้กูมีสิ่งนี้น้อง อ้าวเพื่อนกูตายได้ไง What the fuck เพื่อนกูตายได้ยังไงแต่กูมีพลังของไม้กางเขน Infinity ไม้กางเขนไอ้น้อง เดี๋ยวนะนี่มันโรงพยาบาลใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย Roblox อ๋อมีติดป้ายโปสเตอร์ guess it เดาให้ทายโอเค <laughs> ไอ้เหี้ยนี่ประตูหัวกะโหลกกันเนี่ยน่ารักมากหน้าเหมือนบ๊อบจัดๆเปิดไปดูสิ มีอะไร อันนี้ไว้ไขประตูครับอันนี้คืออะไร โอ้ยเฮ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 ้ยได้เมตตากูตาเมดแล้วอันนี้คืออะไรกับแตะกับโอ้ โอเคโอเคใช้ได้เลยนี่หว่าแล้วนี่คืออะไรเนี่ยกินนี่ดิ สูตรอ๋อเป็น เลือดอ่าเพิ่มสุขภาพ มาเลยซีกบลัด เฮ้ย กูรู้แล้วมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่โอ้โอ้ยา ยา พลังไม้กางเขนโอ้มันใกล้ตูดมากเลยครับพี่ อะไรครับไม่ได้แดกหรอกครับกระโดด เรียบร้อย มันก็ยังดูโง่เหมือนเดิมแต่ไม่เป็นไรเล่นค่อนข้างง่ายไม่หัวร้อน ต้องมีตัวอะไรมาแน่เลยมีตัวอะไรมาแน่เลยแอมบุต เรามีสิ่งนี้เลยปลอดภัยหรือเปล่ากูไม่อยากเล่นใหม่แม่งเดินนานผมว่าหลบมุมได้วะ เชื่อปะ <laughs> หน้าตาดูโง่มากเปิดพลังไว้น้องเพื่อความปลอดภัยนี่ไงเรารอดมาละ เฮ้ยเรามีห้องน้ำห้องน้ำมันต้องมีตัวหนู มันต้องมี กูว่าแล้วมันต้องมีโดดแม่งไปเลย สุดยอดครับจังหวะนี้ เรามาอยู่กับ คางหนูแล้วเหยียบแล้วเลื่อนรถด้วยนะประเด็นคุณผู้ชมปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเฮีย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 ตายเอาปึ๊บปึ๊บจะตายเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้นะไม่ไหวนะอย่างงี้โอ้ย แล้วไหนหนูวะเฮียมันพากูมาเสียเลือดเที่ยวฟรีนี่หว่า ขอบใจมากกิน อืมเยี่ยมดีมากเฮ้ยมีท่อมีท่อเข้าท่อไปดิ เยี่ยม ห้าสิบแล้วเว้ยเฮ้ยเปิดประตูไปโอ้ยชิบหายแล้ว กูต้องเลือกใช่ไหมเนี่ย อ่ะอันนี้แล้วกัน โอ้เยี่ยมแล้วอีกอันหนึ่งอ่ะคืออะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย เอ้า มันแสง guiding light เหรอเนี่ย เฮีย <laughs> แสง guiding light เหรอไม่ใช่ guiding light นะเนี่ยอันนี้ guiding boot สั่นอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอหกสิบมีเอหกสิบอยู่มุมไว้เอหกสิบคุณผู้ชม เอ้ยเราเรา ทะลุประตูได้เลยโอ้ กูทะลุได้ไงวะ มันมาแล้วไปปุ๊บ สวยงาม โอ้โอ้โอ้ โอ้ my god มีหกสิบด้วยโอ้โหเฮ้ สุดยอดไปเลยเว้ย เจอใครไม่รู้อยู่บนหลังคาไม่รู้อะแต่อีกไกลเลยอะคุณผู้ชมเอ้ย อะไรวะ มันมีคนมาแน่เลย เอ หกสิบ เลยเกิด เฮ้ย โอ้ชาโด หนึ่งในสองพันแล้วเนี่ย โอ้ตัวเฮียอะไรกูเนี่ยตัวอะไรวะตัวอะไรวะ อ๋ออะไรวะ แล้วกูทะลุอย่างนี้อีกได้อีกแล้ว กูเจออะไรวะเนี่ยกูเจออะไรวะเนี่ย มันก็เล่นบันเทิงดีอะนะแต่ว่ามันรู้สึกมันซ้ำซากไงไม่รู้ไอ้มุกเดิมๆเนี่ยเกมสมัยนี้มันต้องมีตุ้งแช่แล้วเออทำด่านอะไรอย่างเงี้ยไม่เปิดประตูไปเรื่อยๆแล้วก็แบบเงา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  โอ้ยโอ้ยเชนี่ อะไรวะ โอ้ โอ้ ลูฟี ลูฟีไอ้เหี้ยวันลิงลุยลูฟี <laughs> กูงงมากกูเล่นเกมนี้มานานกูงงมากคือมึงหาผีอื่นไม่ได้ใช่ไหมอ่ะคิดไม่ได้แล้วใช่ไหม <laughs> มึงเอาลูฟี่มา what the fuck อะไรวะ กูเห็นอะไรเมื่อกี้ อืมสีฟ้างี้เด็บแน่นอนถือไม้กายสิทธิ์โอ้โหสีฟ้า นี่ไงว่าละเด็บอีกไม่กี่อึดใจครับคุณผู้ชมเราจะผ่านไปด้วยกัน โอ้ยเลดแอมบุตเลดแอมบุตเลดแอมบุตบุ๊บบุ๊บ ไปเลย โอ้ยห้ามมองอันนี้ห้ามมองแต่เรามองได้เพราะเรามี
กางเขน
โอ้โหแปดสิบแปด อะไรอีกเสียงอะไรอีกตัวอะไรอะรอบเนี้ยมาดิ ตัวอะไรอันนี้ทะลุไปได้แน่เลย ทำไม่ได้ วะ ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะเมื่อกี้หน้าแม่งเหมือน เอ เก้าสิบ เลย ไม่รู้ใช่เปล่า คุกกี้ เอ้า เดี๋ยวมาที่ฉัน เอ้า แล้วกูมาอยู่โลกไหนแล้วเนี่ย What ข้อผิดพลาด Turn back ให้กลับไปเหรอให้กูกลับไปมันบอก turn back ไม่เห็นได้เลย turn back ไม่เห็นอะไรเลย It's too late มันสายไปแล้ว มันสายไปแล้วได้ไงล่ะกูมีมังเขน มันรู้ว่าแกอยู่ที่นี่ รีบซ่อนไม่ซ่อนเว้ยน้อง โอ้โอ้มาดิมาดิเออ เออกลับบ้านเรียบร้อยกูเจอปีศาจคุกกี้ <laughs> หากกฎการเอาหนีตัวรอดจากปีศาจคุกกี้ <laughs> กฎข้อที่หนึ่งถ้าคุณอยากจะเดินออกไปจากที่นี่ อะไรอะ ระดับมันยากขึ้นตอนนี้โอเคเข้าใจละกฎข้อที่หนึ่งถ้าคุณอยากออกไปจากที่นี่มึงก็ต้องกด ดับเบิลยู เข้าไว้กฎข้อที่สอง อะไรวะนั้น แล้วมันยากตรงไหนถามหน่อยดิ what อะไรวะ อันนี้คือพี่ว่างใช่ไหมเฮ้ยพี่มึงมีกี่ด่านเนี่ยพี่เพราะมันไม่มีจบบ่ เฮ้ยแต่ว่ามันมีสิ่งประหลัดพันเพิ่มขึ้นมาแล้วก็มีเหมือนเป็นทางลัดอืมอือฮึ ทางลับทางลับไม่ใช่ทางลัดโอเคแล้วมันทางก็คุ้นๆด้วยนะเวลามันแตกเงี้ย <laughs> ทางมึงคุ้นมากเหมือนกูเดินไปแล้วกูจะเจอ ต้องใช้กุญแจหัวกะโหลกถึงจะไปอะไรสักอย่างได้กูไม่ฟันธง <laughs> กูว่าต้องไปอะไรแปลกๆแน่เลยมันไม่ใช่เดอะรูมหรอกเอาไว้ว่าถ้าใคร ใคร stop เวลาตรงนี้ไว้แล้วบอกว่าอย่าให้ผมเล่นก็คอมเมนต์นะเดี๋ยวผมมาเล่นให้ตอนนี้เราก็เดินทางกันต่อครับคุณผู้ชมก็ไม่รู้ว่ามันจะจบตอนไหนแม่งตัวเหี้ยอะไรมันก็ไม่รู้ Robux เฮ้ย
ไอ้พวก Robux
เอาแล้วไอ้ดุ๊กมันมาแล้วอย่างนั้นเหรอ ไหนขอลองไปร้อยสิบห้าสิ มึงมาแบบเจเจเปกเลย <laughs> นึกว่ามันจะหลอกกูมันมาเป็นแบบเป็นภาพเลย เมื่อไหร่จะจบ เมื่อกี้สิบเจ็ดมึงหลอกกูไม่ได้ เปิดพลัง <laughs> ทำอะไรกูไม่ได้หรอกไอ้โง่อ้าว ลองและหาของเซเลสที่จริงๆหาของเซเลสที่จริงๆอ๋อโอเค น่าจะจบแล้วครับ เพราะว่าอันนี้เป็นเลเวลที่เขาทำเสร็จแล้ว นี่คือประตูสุดท้ายที่เขาทำเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าพยายามหาสิ่งลึกลับ นะในบางห้อง เพื่อคุณจะได้เจออะไรเจ๋งๆ เอาเป็นว่าเกม Doors but kinda bad เดมันก็มันก็ไม่ได้แย่อะไรมากนะ มันก็โอเค แต่ว่ามันดูเล่นแล้วมันจะรู้สึกเบื่อๆนิดนึงนะ เพราะว่าประตูมันก็เยอะแล้วก็มันเดินช้า ก็ไม่ได้ติดใจอะไรมาก แต่ว่ารอบต่อไปถ้าใครอยากให้เข้าห้องนั้นที่ผมบอกไปก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีไหนลองตายก่อนสิโอ้ยา โดนดุค่านี่มัน รู้สึกดีจริงๆเลย เรามันลองโดนดุค่าดีกว่า